สวัสดีครับผมเพชรนาย่าหนองบางซ้ายครับ
อ่ะวันนี้เจอใครครับคู่เอกช่องห้านะเจอใครวันนี้
เพชรช่องจอมครับ
เคยชกเขาไหม
ใหม่
ยังนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
เราเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
จุดสี่
สบายนะซ้อมอยู่ที่ไหน
หนองบางซ้ายครับชลบุรีครับ
กี่วันนะซ้อมมา
ก็เอาจริงๆก็ เป็นเดือนนะพี่
เป็นเดือนนะคือรายการมันเลื่อนมาทิ้งไหม
สองครับ
สองครั้งนะแต่วันนี้ไม่ได้ชกแน่นอนละน้ำหนักวันนี้โอเคไหมใหญ่ไปไหมเล็กไหม
ก็โอเคครับแต่ว่าเอาจริงๆน้ำหนักเราร้อยสิบสี่เอง
อ๋อวันนี้ก็ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้านะเราเราเอ่อเป็นมวยฝีมือหรือว่าไง
ครบเครื่องครับ
คู่ต่อสู้เป็นไงมันในคลิปเห็นไหมเขาสไตล์
ก็บูดูดัน
บูดูดันนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่น้ำหนัก
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกได้กินอิ่มนอนหลับนะไม่หิวนะ
ไม่
อ่ะชกมวยมารวมกี่ไฟต์แล้ว
ห้าสิบกว่า
สามไฟต์สุดท้ายเป็นไงบ้าง
ก็ ชนะสอง เสมอหนึ่ง
เสมอหนึ่งนะเสมอวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกนะเวทนี้ก็ต้องชกกันนะยังไงได้อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากแข่งขับเชียร์หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์เย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
แนะนำตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเพชรช่องจอมบอลมาชัยครับ
วันนี้เจอใครครับผม
เจอเพชรนาย่าครับ
เป็นไงเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งว่าเช้า
ก็เกินจุดสองครับ
เกิดอยู่สองซ้อมอยู่กับแบบแวววาวนะเรียกว่าที่ไหน
ครับผมใช่ครับวองผมครับ
ของพี่บอลนะนะ
ที่เดียวกัน
ที่แถวๆนครปฐมใช่ไหม
ครับ
กี่ซ้อมมากี่วันนะ
ประมาณเดือนเดือนได้ครับ
เรานี่สไตล์ไงเปิดเกมแล้วบู๊ด้วยว่าไฟเตอร์
ครับ ก็ได้ได้หมดครับครับผม
ได้หมดทุกอย่าง เมื่อกี้ถ่ายรูปเป็นไงใครยาวกว่า
เขาเขาครับ
เขาลอยกว่าใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆห้าเจ็ดกว่าๆนี่คือกินอิ่มนอนหลับนะไม่หิวนะ
ห้าสิบเจ็ดกว่าครับ ได้นอนแล้วครับใช่ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ก็ร้อยร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่านะเป็นไงผลงานสามไฟหลังเป็นไงบ้าง
ก็ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ชนะหนึ่งเออมีครบทุกอย่างเลยมีทั้งเสมอมีทั้งชนะล่าสุดเราชกไว้ที่
อตกครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้วันนั้นแพ้ใครอะ
แพ้รักดินแดงครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อันไหนดีกว่าอันนี้น่าจะ
อันอันนี้ครับ
เวทนี้น่าจะได้เวทตัวเองนะเวทนี้เคยชกอยู่ประจำไหม
ก็ ชกครับแต่สองไฟนั้นเขาปล่อยปล่อยเขาให้ไปต่อย
อ๋อ น้ำหนักนี้ต้องคุมไหมล่ะร้อยร้อยวันนี้
ก็ สองสามโลครับสามโล
กี่โลได้ ก็ก็ก็ถือว่าไม่ไม่เยอะนะ
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้